มึงโทรมาทำไมนะหนา หึมึงมีอะไรมึงนะหนา
ไม่รู้ ยังไม่รู้ ยังไม่
สวัสดีครับ
รักแล้วรอหน่อย
น่ารักไหมครับ น่ารักไหมครับ น่ารักนะครับผม
อ๋อ นี่แฟนเหรอ โอเค ไปแล้ว พอแล้วนะ
ว่า ครับ มีคนในทาครับ
ไม่รู้จักอับอายคนเขาบ้าง
ด่าผมมาเลย ตรงๆ หน้านี่แหละ
ควยเอ้ย ชาติ ชาติหมามาเอิญบ้างเหี้ย